Thank you, thank you.
นักร้องรุ่นนี้ต้องดูเนื้อนิดนึง มือไม้สั่น
ระวังสายค่ะระวังสาย
เราสองกันทางชีวิตโดดเดี่ยว สองเราให้เดินทาง คนทางอยู่กัน
บรรยากาศซึ่งไม่มีใครสนใจเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเลยว่าใครอยู่ตรงไหน ไม่สน
ไม่
แองจี้คะมึงตกลงมางานนี้ตั้งใจมางานแต่งงานหรือมาเลี้ยงรุ่นสารภาพมาซะดีๆงานเลี้ยงรุ่นดีใจมาก
ดีใจไงดีใจ
แล้วติการล่ะคะมางานเลี้ยงรุ่นหรืองานแต่งงานคะ
อีนัทมาถ่ายรูป
เลวค่ะเลว เลวค่ะเลว
หมอหน้าหน่อย
พี่ปองคะมึงมางานแต่งงานหรือมางานเลี้ยงรุ่นคะ งานเลี้ยงรุ่นเหรอ ก็คือพวกเราลง
อย่าทำ
บ้าง อ้าวเราวิดีโอหรือว่าอะไร
ไม่ค่านี้สูงทำแล้วอย่างนี้
อ๋อเหรอ
มันซ้ำกัน
งานเลี้ยงรุ่นเลย
ติดใจเลย
สวยไม่พอมาก
แล้วอีกเพลง
โอเค
ไอ้นี่เหรอเดี๋ยวเสียงมันยังไม่สวยเอาใหม่
จะเอาแต่หน้าเดี๋ยวมา
เอา ประธานรุ่นประธานรุ่น
แก้วหมดปุ๋ยว้าแรงอ่ะ อยู่ๆกูแทงมาแก้วเลยเหรอ แทงไปป่ะแทงแก้ว